ไม่ชอบขายตรง ไม่อยากทำกิฟฟรีน มันเหมือนต้องไปหลอกขายของคนอื่น
ก็เราอยากมีรายได้เพิ่ม ลองมาหลายอย่าง ลงทุนไปเยอะ แล้วมันก็ไม่เคยคุ้มเลย กิฟฟารีนน่ะไม่ต้องไปเดินขายของ เราแค่สร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้า ไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลย สินค้ามีคุณภาพราคาไม่แพง เราซื้อใช้ได้ เพื่อนเราอ่ะก็ซื้อใช้ได้
ไม่เข้าใจแล้วเราจะได้เงินมายังไง
ของที่เราซื้อกินซื้อใช้ทุกวันนี้มีค่าการตลาดแฝงอยู่ ค่าโฆษณา ค่าวางสินค้าตามร้าน เราก็รู้ว่าไม่มีใครซื้อของในราคาต้นทุนจากโรงงาน กิฟฟารีนเขาเอาเงินจำนวนเดียวกันนี่แหละ มาคืนให้กับผู้ใช้สินค้าและผู้ที่แนะนำสินค้าไง นี่คุณ ถ้าให้ฉันไปหลอกหรือไปเอาเปรียบใครอ่ะ ฉันก็ไม่ทำนะ
แล้วแน่ใจเหรอว่าจะทำได้
ที่กิฟฟารีนเราแค่เล่าเรื่องจริงและเรื่องดีๆให้คนฟัง ทุกคนเข้ามาเป็นเจ้าของกิฟฟารีนด้วยการสมัครเพียงครั้งเดียวตลอดชีวิต ไม่ต้องต่ออายุไง สิ่งที่เราสร้างเรียกว่าเครือข่ายของเจ้าของ หรือเครือข่ายผู้ใช้สินค้า ซึ่งจะเป็นมรดกของลูกเรา เราจะได้เป็นเจ้าของในสิ่งที่เราสร้างอย่างแท้จริง คุณเชื่อฉันนะ